โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมาสปอยอนิเมะเรื่องปรมาจารย์การต่อสู้นะครับวันนี้ก็จะเป็นตอนที่116ถึงตอนที่120นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยตอนที่116หลังจากที่พระเอกได้เริ่มทำการรักษาอาการพิษขององค์หญิงซุนเพียงระยะเวลาเพียงแค่ไม่นานเท่านั้นพระเอกก็สามารถถอนพิษออกจากร่างกายขององค์หญิงซุนจนได้แต่เธอนั้นก็รู้สึกเขินแล้วก็อายพระเอกมากเช่นกันหลังจากที่เธอนั้นได้ฟื้นสติขึ้นมาเธอนั้นก็จำเรื่องราวในอดีตก่อนหน้านี้ได้ว่าเธอเกือบปล้ำพระเอกไปแล้วจึงทำให้เธอนั้นก็รู้สึกอับอายขายขี้หน้าเป็นอย่างมากแทบที่จะไม่มีหน้าที่จะมองพระเอกได้เลยแม้แต่น้อยแต่ทว่าพระเอกนั้นก็ได้บอกกับเธอให้สบายใจขึ้นว่าจริงๆแล้วข้านั้นไม่ได้สนใจในตัวท่านหรอกเพราะอายุท่านนะห่างจากข้าถึง3ปีและข้านะก็ยังมีคนที่ชอบอยู่แล้วท่านไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยและภาพก็ตัดมาที่ด้านหน้าถ้ำโดยในตอนนี้องค์ชายสี่กับองค์หญิงหลิงซานก็ได้มาถึงที่นี่แล้วโดยพระเอกที่ได้สัมผัสถึงว่ามีคนที่บุกเข้ามาเขานั้นจึงได้บอกให้องค์หญิงหลิงซานหยุดก่อความวุ่นวายก่อนและก็เงียบๆเอาไว้ก่อนในตอนนี้ก่อนที่พระเอกนั้นจะได้ทำการถอดเสื้อของเขาให้เธอใส่เอาไว้เพราะว่าในตอนนี้เธอนั้นโป๊อยู่แถมหลังจากที่ทุกคนมาถึงที่นี่แล้วพวกเขานั้นก็รู้สึกตกใจมากและก็คิดว่าองค์หญิงซุนกับชินเฉินมาทำอะไรกันที่นี่แถมเสื้อผ้าของเธอก็ยังถูกฉีกขาดไปอีกด้วยซึ่งมันก็ทำให้องค์ชายสี่ก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากโมโหและก็ได้ชักดาบออกมาจ่อคอพระเอกเอาไว้และก็ได้ถามกับน้องสาวของเธอว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าฉินเฉินมันทำร้ายเจ้าแล้วล่ะก็ข้าจะเป็นคนจัดการมันเองแต่ทว่าองค์หญิงลิงซานก็ได้ห้ามองค์ชายสี่เอาไว้เพราะว่าเธอนั้นเป็นห่วงพระเอกมากและรับรองได้เลยว่าพระเอกนั้นไม่ใช่คนแบบนี้อย่างแน่นอนและท้ายที่สุดแล้วองค์หญิงหกก็ได้ห้ามพี่ชายของเขาเอาไว้และก็ได้อธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้พี่ชายของเธอได้ฟังว่าท่านอย่าเพิ่งเข้าใจผิดเลยชินเฉินนะไม่ได้ทำอะไรข้าหรอกเพียงแค่เขานั้นได้ทำการแก้พิษให้แก่ข้าข้าเลยต้องเป็นแบบนี้ยังไงล่ะเพราะก่อนหน้านี้พวกเราได้ไปพบกับอูจีและก็เฉาหงพวกมันทั้งสองวางกับดักพวกเราเอาไว้และก็พยายามล้อมโจมตีพวกเราถ้าไม่มีฉินเฉินช่วยเอาไว้พวกเราก็คงจะตายห่ากันไปหมดแล้วมันจึงทำให้องค์ชายสี่ที่ได้ยินเช่นนี้เขานั้นก็รู้สึกตกใจมากและก็ได้รีบวางดาบลงกล่าวขอโทษฉินเฉินไปที่ล่วงเกินไปก่อนหน้านี้โดยพระเอกก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรมากเพราะเขานั้นก็รู้อยู่แล้วว่าคนเป็นพี่ก็ต้องห่วงน้องสาวตัวเองเป็นธรรมดาถ้าเกิดว่าจะเข้าใจผิดไปก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอยู่แล้วและหลังจากที่พวกเขาทุกคนได้เข้าใจกันดีพวกเขานั้นก็ได้เดินออกมาจากถ้ำไป และก็ได้มุ่งเดินทางไปตามหาคนอื่นๆกันต่อเพื่อความปลอดภัยและก็คนจากอาณาจักรต้าฉีช่วยพวกเขาเอาไว้ให้ได้และผ่านการทดสอบในครั้งนี้ไปด้วยกันหลังจากนั้นกลุ่มพระเอกก็ได้เดินทางกลับมาที่ศพขององค์ชายจากอาณาจักรเวยเพื่อเก็บกวาดทำลายล้างหลักฐานไปก่อนแถมองค์ชายสีก็ยังได้กล่าวชมพระเอกที่ไม่คิดเลยว่าศิษย์น้องฉินเฉินจะมีความสามารถมากขนาดนี้ไม่ใช่แต่เพียงช่วยน้องสาวของข้าเอาไว้แถมก็ยังสามารถจัดการฆ่าวูจีและเฉาหงได้อีกสุดยอดมากเลยจริงๆโดยองค์ชายสีก็ได้บอกให้ทุกคนเก็บความลับเรื่องนี้เอาไว้เพื่อความปลอดภัยของฉินเฉินนั่นเองแถมในตอนนี้องค์ชายสีก็ยังมีแผนการอีกแล้วและเนื่องด้วยที่อาณาจักรเวยมันทำกับพวกเขามันจึงถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะทำการโจมตีสวนกลับไปบ้างเพื่อจัดการเก็บกวาดพวกอาณาจักรเวยให้จงได้และก็ช่วยพวกพี่น้องญาติมิตรสหายต่างๆของอาณาจักรฉีให้ผ่านการทดสอบในครั้งนี้ไปให้ได้เช่นกันแต่ทว่าพวกเขาในตอนนี้ก็ยังกังวลอีกเหมือนเคยเพราะเนื่องด้วยเวลาการแข่งขันการทดสอบแรกมันกำลังจะจบลงแล้วแต่พวกเขาก็ยังไม่มีหินผนึกวิญญาณจากปีศาจเพื่อช่วยผ่านการทดสอบในครั้งนี้เลยแต่ทว่าพระเอกก็ได้บอกกับทุกคนว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะผนึกโลหิตปีศาจข้าได้เตรียมไว้ให้ทุกคนแล้วยังไงล่ะก่อนที่พระเอกนั้นจะได้นำมันออกมาให้กับทุกคนเลือกตามที่พวกเขานั้นชอบได้เลยแถมก็ดูเหมือนว่าทางด้านหน้าอาจารย์ฉือหงก็เป็นอาณาจารย์ของอาณาจักรเวยพวกเขานั้นก็ต่างพากันขำอย่างมากขำด้วยความสะใจพูดบอกราชาหลิงหวูเป็นอาจารย์จากอาณาจักรต้าฉีว่าการแข่งขันในครั้งนี้คนของพวกเจ้ามากกว่า 70% จะเป็นคนที่จัดการออกมาหมดอย่างแน่นอนแต่พอพวกเขานั้นได้พูดจบลงไปคนของพวกเขาศิษย์ของพวกเขาก็ถูกส่งตัวออกมาและก็ได้รับบาดเจ็บมากอีกด้วยซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาก็ต่างพากันตกใจเป็นอย่างมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แถมมันก็ไม่ใช่เพียงแค่นี้เพราะคนจากอาณาจักรเวยถูกส่งตัวออกมาแบบเรื่อยๆและก็ได้รับบาดเจ็บทุกคนอีกด้วยซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาก็ต่างพากันตกใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนี้ไปได้ผิดแผนหรือยังไงกันซึ่งมันก็เป็นผลมาจากทางอาณาจักรตาฉีได้ทำการโจมตีสวนคืนนั่นเองมันจึงทำให้การโจมตีของอาณาจักรต้าฉีทำให้คนของอาณาจักรเวยได้รับบาดเจ็บและก็ถูกส่งตัวออกมาเรื่อยๆและการโจมตีในครั้งนี้มันก็ยังเป็นคนที่พระเอกวางแผนทำการล้อมรอบจัดการคนจากอาณาจักรเวยไปเรื่อยๆเพื่อทำการช่วยคนจากอาณาจักรต้าฉีให้ผ่านการทดสอบไปในครั้งนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่พวกเขานั้นจะสามารถช่วยเหลือได้แถมก็ดูเหมือนว่าอาจารย์จากอาณาจักรเวยและนิกายกุยเซียนหลังจากที่พวกเขาได้ร่วมมือกันพวกเขานั้นก็ต่างพากันเป็นกังวลและก็รู้สึกตกใจมากว่าเป็นเพราะเหตุใด ศิษย์จากอาณาจักรของพวกเขาถึงถูกส่งตัวออกมามากขนาดนี้แถมแต่ละคนยังมีอาการที่รับบาดเจ็บมากอีกด้วยซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาที่รู้ว่าอาณาจักรต้าสีสามารถทำการจัดการศิษย์ของพวกเขาได้มันจึงทำให้พวกเขานั้นก็รู้สึกว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนี้แผนที่พวกเขาวางไว้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งมันก็ทำให้ราชาหลิงหวูก็รู้สึกคลายความกังวลมากยิ่งขึ้นเพราะดูเหมือนว่าศิษย์ของพวกเขากำลังลงมือโจมตีสวนกับอาณาจักรเว่ยกลับแล้วและในตอนนี้รับรองว่าอาณาจักรเว่ยต้องถูกการโจมตีและก็ล่มสลายแพ้การแข่งขันนี้ไปอย่างแน่นอนและภาพก็ตัดมาทางฝั่งด้านในสนามโดยในตอนนี้หลังจากที่กลุ่มของพระเอกได้ทำการร่วมมือกันและก็จัดการคนจากอาณาจักรเว่ยและเพียงไม่นานพวกเขานั้นก็สามารถทำการเก็บกวาดกวาดล้างกองกำลังของอาณาจักรเวยและก็สามารถเอาชนะพวกเขาลงไปได้และในตอนนี้องค์ชายซีก็ได้บอกให้ทุกคนนั้นออกไปรอด้านนอกและพวกเขาจะตามกลับไปที่หลังซึ่งในตอนนี้หลังจากที่คนจากอาณาจักรต้าฉีถูกส่งตัวออกมาอย่างมากมายราชาหลิงหวูก็สั่งให้ทหารของเขาออกตามหาองค์หญิงทั้งสองและก็องค์ชายซีโดยเร็วว่าพวกเขานั้นมีความเจ็บปวดหรือว่าปลอดภัยดีหรือเปล่าแต่ทว่าชื่อหงก็ยังได้บอกราชาหลิงหวูว่าพวกเจ้านะหากันไม่เจอหรอกเพราะข้าน่ะเกรงว่าองค์ชายและก็องค์หญิงทั้งสองอาจจะถูกฆ่าตายไปแล้วก็เป็นได้แต่ทว่ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคิดเลยเพราะองค์ชายซีฉินเฉินองค์หญิงหกและก็องค์หญิงหลิงซานและก็ทุกๆคนถูกส่งตัวออกมากันครบแล้วจึงทำให้อาจารย์จากอาณาจักรเวยพวกเขานั้นก็รู้สึกตกใจมากว่ามันเป็นไปได้ยังไงกันที่องค์ชายพวกนี้สามารถรอดชีวิตออกมาได้มันจึงทำให้พวกเขาทั้งสองก็ต่างพากันกังวลมากและก็รีบตามหาองค์ชายหวูจีและก็องค์ชายเสาหงของพวกเขาไปแต่ทว่าพวกเขาทั้งสองก็ไม่เจอเลยแม้แต่น้อยพวกเขานั้นจึงได้รีบพุ่งเข้าไปถามผู้คุมสนามสอบว่ายังมีคนที่เหลืออยู่ในสนามอีกไหมแต่เมื่ออาจารย์ผู้คุมสอบได้ตรวจสอบดูแล้วพวกเขานั้นก็ไม่ได้เจอใครเลยเพราะว่าทุกคนที่มีชีวิตถูกส่งตัวออกมาหมดแล้วนั่นเองแต่เมื่อผู้คุมสอบได้รู้ว่าคนที่ยังไม่ออกมาก็คือองค์ชายหวูจีจากนิกายกุยเซียนและก็องค์ชายเสาหงจากอาณาจักรเวยพวกเขานั้นก็รู้สึกตกใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมรวมถึงทุกๆคนที่อยู่ที่นี่พวกเขานั้นก็ต่างพากันตกใจเป็นตามกันว่าถ้าเกิดว่าองค์ชายทั้งสองตายไปแล้วจริงๆใครจะเป็นคนฆ่าพวกเขาได้เพราะเนื่องโดยความแข็งแกร่งของพวกเขาทั้งสองแล้วเรียกได้เลยว่าเป็นตัวท็อปเต็งหนึ่งของการแข่งขันในครั้งนี้เลยก็ว่าได้แต่ทันใดนั้นมันก็มีชายกลุ่มหนึ่งพูดขึ้นมาว่าพวกเขานั้นได้ไปเจอหวูจี และก็องค์ชายเฉาหงนอนตายอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งศพของพวกเขาทั้งสองเหมือนกับว่าถูกฆ่าตายไปอย่างโหดเหี้ยมอีกด้วยมันจึงทำให้อาจารย์ทั้งสองของอาณาจักรเวยก็ถึงกับเขาทรุดขาอ่อนกันลงไปกองกับพื้นว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันองค์ชายทั้งสองตายแล้วจริงๆงั้นน่ะหรอแต่เนื่องด้วยราชาหลิงหวูไม่เจอฉินเฟิงออกมาจากการแข่งขันนี้เขานั้นจึงได้ถามกับทุกคนว่าฉินเฟิงนั้นไปไหนพวกเจ้านั้นเห็นหรือเปล่าโดยทุกคนก็รู้อยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นพวกเขานั้นก็ต่างพากันปกปิดความลับเรื่องนี้เอาไว้ให้พระเอกนั้นได้ปลอดภัยนั่นเองและก็ได้บอกว่าไม่เจอฉินเฟิงเลยแม้แต่น้อยหลังจากที่การแข่งขันรอบแรกมันได้จบลงไปมันก็มีผู้ที่เข้าแข่งขันทั้งหมด 2,048 คนอาจารย์ผู้คุมสอบจึงได้นำเอารายชื่อผู้ที่ผ่านการทดสอบในรอบแรกนี้ออกมาให้ทุกคนดูซึ่งคนที่ผ่านรอบแรกในครั้งนี้จากอาณาจักรเหลียงผ่านไปได้ถึง31คนอาณาจักรหลิงเทียนผ่านการทดสอบไปได้23คนอาณาจักรเวยผ่านเพียงแค่8คนเท่านั้นส่วนอาณาจักรเจ้าผ่านไปได้ถึง20คนแต่ทุกคนนั้นก็ต่างพากันตกใจตามกันมากยิ่งกว่าเดิมเพราะในปีนี้อาณาจักรฉีเป็นอาณาจักรที่อันดับหนึ่งในการแข่งขันในครั้งนี้แถมก็ยังเป็นคนที่มีคนผ่านเข้ารอบไปถึงมากที่สุดในรอบ30ปีอีกด้วยแต่ทันใดนั้นชินเฟิงก็ได้ปรากฏตัวออกมาแต่พอทุกคนได้เห็นชินเฟิงในตอนนี้พวกเขานั้นก็ต่างพากันตกใจมากว่าแขนข้างหนึ่งเขานั้นหายไปไหนโดยชินเฟิงก็ได้บอกแก่กับทุกคนว่าแขนของข้าข้างหนึ่งถูกปีศาจร้ายสัตว์ร้ายเดรัจฉานโจมตีและก็ตัดมันไปเจ้าน่ะรู้ไหมน้องชายสุดที่รักของข้าว่าคนคนนั้นมันเป็นใครกันแน่ซึ่งพระเอกนั้นก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และก็ได้บอกกับพี่ชายของเขาว่าพี่ชายของข้าเจ้าเป็นคนที่เก่งกาจทั่วยุทธภพแท้ๆแต่ดันมาเสียแขนเช่นนี้ใครกันแน่ที่ทำแบบนี้ได้แต่ทว่าชินเฟิงเขานั้นก็ไม่ยอมพระเอกแต่อย่างใดก่อนที่เขานั้นจะได้กล่าวชมพระเอกสวนกลับไปว่าน้องชายสุดที่รักของข้าก็ไม่ได้เก่งเหมือนเจ้าหรอกนะที่สามารถจัดการฆ่าเฉาหงและก็วูจีได้เพียงแค่ตัวคนเดียวเป็นพระเอกของอาณาจักรต้าฉีที่ช่วยให้ทุกคนนั้นรอดผ่านการทดสอบไปในครั้งนี้ได้มันจึงทำให้ชื่อของอาจารย์จากอาณาจักรเวยพวกเขาที่ได้รู้ว่าพระเอกนั้นเป็นคนจัดการฆ่าองค์ชายทั้งสองของพวกเขาพวกเขานั้นจึงได้พุ่งเข้ามาเพื่อจัดการสังหารโหดพระเอกในทันทีแต่ทว่าก็ยังดีที่มีราชาหลิงหวูมาช่วยพระเอกเอาไว้ได้ทันโดยในตอนนี้ฉินหงก็รู้สึกโมโหมากและก็ได้บอกราชาหลิงหวูว่าห้ามมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะเนื่องด้วยพระเอกนั้นทำการจัดการฆ่าองค์ชายทั้งสองของพวกเขาไปวันนี้พวกข้าจะเป็นคนจัดการสั่งสอนไอเด็กคนนี้เองแต่ทว่าทุกคนก็ไม่ได้ยอมแต่อย่างใดเนื่องด้วยที่พระเอกช่วยเหลือพวกเขาเอาไว้พวกเขาทุกคนจึงพยายามที่ปกป้องพระเอกให้ได้เช่นกันแต่คิดเหรือว่าพระเอกนั้นจะกลัวใครหน้าไหน ก่อนที่พระเอกจะได้เดินเข้ามาและบอกแก่กับทุกคนว่าเดี๋ยวข้าจะเป็นคนจัดการเรื่องราวทั้งหมดนี้เองแต่พอพระเอกนั้นยังไม่ได้ทำอะไรเลยทันใดนั้นปรมาจารย์เหลียงก็ได้มาถึงที่นี่พอดีกับนกอินทรีอสูรยักษ์ของเขามาหยุดอาจารย์ทั้งสองจากอาณาจักรเวยเอาไว้ว่าอย่ามายุ่งวุ่นวายกับศิษย์ของข้าเป็นอันเด็ดขาดแต่ทว่าทุกคนนั้นก็ต้องหยุดไปเพราะผู้คุมสอบได้หยุดทุกคนเอาไว้ว่าไม่ให้มาก่อความวุ่นวายในที่แห่งนี้เพราะกฎมันก็คือกฎไม่มีฝ่ายไหนที่สามารถหยุดกฎในครั้งนี้ได้ถ้าเกิดว่าตายไปก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำการโจมตีคนอื่นๆแบบนี้และถ้าเกิดว่าพวกเจ้านะจะไปทำอะไรกันต่อไปหลังจากที่จบการแข่งขันก็เรื่องของพวกเจ้าเลยแต่ทว่าทันใดนั้นพระเอกก็ได้หยุดกับทุกคนเอาไว้และก็ได้พูดบอกกับทุกคนว่าองค์ชายเฉาหงและก็องค์ชายเนียนหวูจีจะตายด้วยน้ำมือข้าได้อย่างไรมีเพียงแค่ฉินเฟิงเท่านั้นที่จะสามารถทำแบบนี้ได้เนื่องด้วยพลังของข้าในตอนนี้แทบที่จะไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้เลยแม้แต่น้อยมันจะเป็นข้าได้ยังไงกันมีเพียงแค่ฉินเฟิงเท่านั้นจะทำการจัดการข้าทั้งสองได้ไม่เชื่อก็ดูที่แขนของเขาสิแขนข้างหนึ่งของเขานั้นมันขาดไปแสดงว่าต้องได้ทับการต่อสู้อันดุเดือดและก็คนที่แข็งแกร่งโจมตีเข้ามาอย่างแน่นอนซึ่งทุกคนที่ได้เห็นเช่นนี้พวกเขานั้นก็ต่างพากันคิดว่าสิ่งที่พระเอกพูดนั้นมันมีโอกาสเป็นไปได้มากเพราะถ้าเกิดว่าเป็นฉินเฉินจะสามารถเอาชนะองค์ชายทั้งสองได้มันแทบที่จะไม่สามารถเป็นไปได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นฉินเฟิงก็คงจะสามารถทำแบบนี้ได้เป็นแน่พวกเขาทุกคนจึงคิดว่าฉินเฟิงจะต้องเป็นฆาตกรในครั้งนี้แถมพระเอกก็ยังได้เสนอตัวออกมาปกป้องพี่ชายของเขาว่าการฆ่าองค์ชายทั้งสองนั้นไปก็เป็นเรื่องที่ผิดอีกเช่นกันเขานั้นก็ไม่ได้สนับสนุนให้ทำแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกฎแล้วการที่จะเอาคืนแล้วล่ะก็มันก็คงจะมากเกินไปในการพากชีวิตพี่ชายของเขาไปเขานั้นจึงได้ออกมาปกป้องพี่ชายของเขาว่าถ้าเกิดว่าจะทำการฆ่าพี่ชายของข้าแล้วล่ะก็พวกเจ้าน่ะต้องข้ามศพข้าไปก่อนซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนที่ได้เห็นพวกเขานั้นก็ต่างพากันชื่นชมพระเอกเลยว่าเป็นคนที่น่ายกย่องเลยจริงๆที่ยอมเสี่ยงชีวิตตนเองเพื่อปกป้องพี่ชายของเขาเอาไว้ทั้งที่พี่ชายของเขาพยายามที่จะทำร้ายและก็ฆ่าเขามาโดยตลอดไล่ออกจากตระกูลอีกด้วยช่างเป็นผู้ชายที่น่าสุดยอดเลยจริงๆและก็จบไปในตอนที่120นะครับผมก็กำลังที่จะสนุกกันเลยทีเดียวนะฮะพระเอกก็คือฉลาดเกินอะครับนอนๆโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับก็จะเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าและกันนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอทุกคนดูคลิปอย่างสนุกนะครับจุ๊บๆ